ฮะ
หลวงพ่อรอไข่
นมเปรี้ยวอ่ะ
ไข่ดาวก็ยังไม่เสร็จ
อืมเอาไป
ไม่รู้โทรไปถามอาจอยที่ไม่สบายหรือเปล่า
อืม
มาแล้ว
โอ้ร้อนมากเลย
ไม่เป็นไรเปล่า
อันนี้เป็นอาหารแบบ
อันนี้คืออ๋อ
โอเค
หรือว่าติดอยู่ในลิฟต์
อ๋อ
प्याज है प्याज।
प्याज इस time
อืม
ใครมา
प्याज के मन में सलाद।
अभी रेडी नहीं रहता।
ठीक है।
सुबह सुबह नाश्ता में नहीं प्याज रहता।
What is it? This
This have the sabji India.
อ่าซับจี ลืมซับจี นี่ซับจีนะคะ
คือสั่งมา
นี่แม่มันนี่มัน
เราสั่งมาแล้วนี่เราจะกินแบบไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ทีนี้ทำไมครึ้มฟ้าครึ้มฝนกลัวจะฝนตกอีก
กินเยอะๆกินเยอะ
ถุงเท้าหนูเล็ก
เยอะๆกินเยอะ
ๆไม่ได้หล่ะเขาถึงบอกว่าทำแต่แบบนี้เราก็ไม่เคยกินเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะ
ๆอืมไม่น่าละเขาต้องอยู่ได้กินสองสามแผ่นของเขาแน่น
ได้ไหม
แล้วเราต้องใช้มือนะคะ
ค่ะ เราต้องใช้มือกินนะคะมันจะได้รสชาติ
เดี๋ยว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 ติดก่อน
แผ่นโรตี ได้สามีอินเดียก็ต้องมากินโรตี
มีไหมไอมีจด password ไหม you know
right ได้ภรรยาไทยก็ต้องไปกินข้าว
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
But there are not connection good.
You cannot do?
มันจะเหมือนอะไรนะ
อืม
เหมือนไข่กระทะตอนเช้า
ก็ได้นี่ก็
อืม
ใช่ไหม
อ๋อมีไฮ Wi-Fi
Thank you, good man.
อร่อยไหมพี่
มี Wi-Fi ข้างในได้
ได้โอเค
You need the pack ไมจี
You have Wi-Fi here?
ไมจี pack
But
and roti หนึ่ง plate ไหม
เอาไปที่นู่นใช่ไหมห่อไปไหม
ได้ได้
ถ้าเขาห่อใส่ตัวนี้ไปไหม
อืมเราจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
อืม
โอเค
Now you
อย่างนี้ดีไม่ต้องวุ่นวาย
โอเค
โอเค
แต่ที่นู่นมีไหม hotel ที่นู่นมีไหม
Yeah, have, but not same same, another another.
ไม่ต้อง ถ้าที่นู่นมีแบบนี้ก็ไม่ต้อง
อืมอืมอืม
ไหมที่นู่นมีแบบนี้ไหม
แบบนี้ไม่แบบนี้ได้มันเป็น same same ไม่มี different different eating.
เป็นไรเปล่า เป็นไรเปล่าพ่อรอจะให้พอ
เดี๋ยวสักคิดจะคุดเอาโรตีซับจีไว้
นึกว่าไม่สบาย
Next.
อันนี้เขาเรียกซับจี
อันนี้กาแฟเรา
โรตี
อืม
ครับพี่โอ้กาแฟ
โอเค
หนูจะเล่นถึงเช้าหน่อยเช้าหน่อย
กาแฟนมอายุชา
हाँ लालू मामू खाना खाए तो थोड़ा हाँ हो गलो है।
ทำไมไม่ไวไฟ
ठीक।
ไปแล้วใช่ไหมโอเค
अरे ना एक प्लेट पैक कर दीजिएगा ये वाला पराठवा और अंडा और कटोरी में पैक होगा सब्जी।
हो जाएगा है silver foil box.
और फाइबर बॉक्स है ना, उसमें पैक होगा।
सब्जी कर दे, पराठा कर दे और ये आमलेट।
दो वो पराठा कर दीजिएगा।
दो पीस ना।
और एक पीस आमलेट और सब्जी।
เจอฝนเปล่าไม่รู้อยาก
เรายังไม่เคยกิน เราก็ต้องลองดูก่อนว่าเราอันนี้ถ้าเรากินตอนเช้าแล้ว มันจะอยู่ได้ระดับไหน ถูกไหมถ้ามันอยู่ได้ทั้งวันเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเราก็ไม่ต้องวุ่นวายเรากินแต่แบบนี้แล้วก็จบ
ถูก ปากกระทั่งเราก็50 รูปี200 รูปีไอ้คนที่มา
ทีนี้ เราพูดถึงเราสองคนก่อน ตอนเย็นใช่ไหมเรากลับเข้าห้องเราก็มีพวกกาแฟอยู่แล้ว เราก็ไปกินกาแฟง่ายๆสบายๆเราไม่ต้องยากมาก
นี่สบายดีไหมคะ
เขาว่ามันอยู่ทองนี่ใช่ไหม
แม่ว่าน่าจะอยู่กว่า มันจะต่างจากโรตีบ้านเรา โรตีบ้านเรามันจะเป็นแป้งบางๆอันนี้เขาเป็นอาหาร
อันนั้น ขนม
อาหารที่แบบกินแล้วอยู่ท้องเหมือนข้าว
เหมือนข้าว
ไม่น่าเกี่ยวกัน
พูดง่ายๆมันก็เป็นแป้งนั่นแหละ
อืม
ข้าวก็เป็นแป้งนั่นแหละ
ข้าวก็เป็นแป้งแต่ว่ามันเขาทำแบบเนียนไม่ต้องเป็นไอ้นั่นไง
ต้องใช้เทนเนาะ
पैकेट สองโรตีโอเคหนึ่ง plate สองโรตี
ตื่นยัง
I change to English menu. He can use English well.
แต่จิ้มกับนี่ก็อร่อยนะชา
ดำเนินการ
มันก็จะไปอีกแบบนึง
หลวงพ่อยื่นให้เขาก็ทำให้ยื่นให้ทั้งสองเลยพ่อหลวงพ่อ
No problem, no change, but I can, but
ทำไมเขาไม่เอาซอสมาให้เรา
ให้เขาทำ
เขาเป็นภาษาไทยเขาภาษาอังกฤษ
ตั้ง
ไม่เป็นไรหลวงพ่อทำได้
เขาน่าจะปรุงมาแล้ว แต่ถ้าเราไปที่ Cambodia ก็เป็นอย่างเงี้ย
จืด
พูดวันนั้นเด็ดอ่ะ
ไข่ซอส
AirDrop better
ฮอทดอก
เมื่อกี้เขาต้องจะขอแม็กกี้ไง
แต่เขาเคยนั่งไว้เลย
ส่งที่ไลน์ก็ได้
AirDrop มันง่ายกว่า
มันไม่ได้กินให้อิ่มนะแม่เขากินแค่พอได้หิวแล้วออกไปทำธุระข้างนอกนะ
ใช่ใช่อย่าลืมนะแป้งเดี๋ยวมันจะไปพอง
อืม
มันจะไปพองตัวข้างใน
แต่จะไม่อิ่มใช่ไหมนี่คืออาหารหนักเขานะ
อืมมันจะไปพองตัวข้างใน
Okay, no problem. I have 5G. I limited. ไม่หมด
เดี๋ยวขอคุย
เนี่ยวันมันเป็นทักมาหลวงพ่อหลวงเนี่ยมาเยอะได้เยอะกว่าเนี่ยวันนี้
อิ่มแล้ว
อันนี้มันยังจิบจิบอะค่ะ มีอีก100อะส่งไลน์ไม่ไหวหลวงพ่อ AirDrop ปึ้งเดียวเข้าอัพอัลบั้ม photo ไม่เป็นไรหนูทำอัลบั้มแยกของลูกหลวงพ่อไว้แล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ค่อยส่งให้
เดี๋ยวอาจารย์เข้า
หลวงพ่อคะ
จะ
คนละคนละหลวง
หลวงพ่อเปิดเราเปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้เปิดได้
ฮัลโหล ฮัลโหล
มันจะไปเปรี้ยว
กำลังจะกินข้าวกันเนี่ย
นะ
กำลังลงมากำลังจะกินข้าว
มันเหมือนกินกันไอโยเกิร์ตเราบ้านเรา แต่ของเขา
ไม่ใส่น้ำตาล
แต่ของเขาไม่ใส่น้ำตาลมันเป็นโยเกิร์ตแท้
เชื่อไม่ได้
เมืองไทย not have.
เมืองไทยหวาน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินนัง วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
อาสวัคคะ
อาสวัคคะ
วหัง